ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
โยโยโย
เซอร์ไพรส์ของเราคือเอมสาธิดาพินสินชัย ผู้ซึ่ง that finally we ก็ meet officially
คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ เอ็มกับพินเจอกันก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนเอ็มจิ้นไม่ต้องจิ้นค่ะ
พี่เอ็ม พอค่ะลูก
ไม่ต้องจิ้นคือ
การจิ้นพอนะคะ
<laughs>
ถ้าจิ้นกันจริงๆ พี่จิ้นตั้งแต่10 ปีที่แล้วแล้ว
คือไม่สามารถจิ้นกับพินได้เพราะว่าเป็นเพศเดียวกัน <laughs> เป็นแบบสปีชีส์เดียวกันเข้าใจปะเข้าใจปะสปีชีส์เดียวกันจิ้นกันไม่ได้
ก็ต้องหาสันเข้าใจใช่ปะ
ก็เดี๋ยวแฟนคลับพีนอาจจะไม่รู้จักเอมบางคน ก็สวัสดีแนะนำตัวเอมก็เป็นเพื่อนพีนนะคะ
ใครจะไม่รู้จักเอมสาธิดาปิ่นสินชัยแชมป์ของรายการ
ไม่ จริง
Academy Fantasia Season 11 ฉันพูดทำไมล่ะ
เดี๋ยว กล้าพูดชื่อเลยเหรอ โอเค โอเค
นี่ไลฟ์ของฉันไง
โอเค
คือถ้าสมมติฉันออกรายการ The Star ก็คงจะไม่ได้
เอาพูดทั้งคู่เลยดีค่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่มีคำว่าค่ายนะคะ จริง ๆ แล้วในความเป็นเพื่อน
ความเป็นเพื่อนไม่มีความเป็นค่ะพูดดี ตลอด
ฉันก็ไปตลอดจนแบบ
จนแกโดนด่า
จน <laughs>
จนแกโดนด่าสงสารเพื่อนมากห้ามใครด่าเอมนะคะเอมแสดงความรักต่อเพื่อนด้วยการไปเชียร์
ยูมีความค่ะ
FC ได้ที่สี่ก็ได้แชมป์อะไรลูก แชมป์อะไรลูก แชมป์อะไรลูก
อืม
รักพรีนเจนนี่
ไม่
ตอนนี้พรีนเอมอยู่นะลูกนะ
ใช่พินเจนนี่
มันคืออะไรคะ
เอมเจนนี่ <laughs> โอ้โห โอ้โอ้โอ้
แกยังแม่ฉันเหรอ แล้วฉันล่ะ
เอ็มเจนนี่เอ็มเจนนี่
แล้วเอ็มพีล่ะ
ไม่มี เจนนี่น่ารักเนาะ
ลมเสีย ลมเสีย
เจนนี่น่ารักพีน
เออเอ็มเจนนี่น่ารักกล้องพี่เจนนี่น่ารักมากพี่เจนนี่เป็นแม่ฉันเป็นพ่อ
เป็นแม่เหรอ อ้าว
แกจะเป็นใครแกเป็นใคร
มือที่สาม
คุณผู้ชมชมไว้ดีๆนะคะ ชมไว้
อ๋อพี่โดมเข้ามาทักทายกันด้วยอ๋อ
มีความชีวิตดีไปแล้ว คนอยู่เมืองไทยก็ต้องเศร้าต่อไป กินอาหารกันต่อไป เซ็งมีความเซ็งเอ็มเจนนี่ก็มาถูกค่ะเอ็มเจนนี่มาสาวนาสั่งแปดด้วยกันหน่อย
มา
ฉันยกหน้าที่นี้ให้แก
มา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  มึงร้องเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอร้องเดี๋ยวเรารับ
ขอเมา ฉันขอ โอ๊ย โอ๊ยอีเดียว
ปกติเราลุกไงเราก็ไปรับมั่ง ไม่หมายถึงว่าเราร้องลุกเราร้องลุกกับเรารับเอ้ยงงป่ะพอ
พอ
เราเป็นเพลงให้เอ็มแย่งเจนนี่ไปนะเพราะพีน
มีความ
<laughs> เออสู้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวคอยดูผมคอยดูผม
เนาะ Oh my god วันเสาร์ไปดูเดอะไม้พินไป
ไปพีนไป เนี่ยแต่คือจำได้ป่ะวันที่ Fifty Shades อะ
อือฮึ
เป็นวันเดียวแล้ววันสุดท้ายที่เอ็มจะร้องเพลงกับพีน
ทำไม
เพราะว่า คือแบบดูพีนทุกอาทิตย์แล้วก็แบบ ร้องบ้าเลยวะเนี่ย คือ ad-lib แบบ
ฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ad-lib 28 โน้ต ad-lib คือ ad-lib เหมือนเพลงหนึ่งอะก็ถ้าไม่ได้เห็นเอ็มกับพีนร้องเพลงด้วยกันก็เป็นสาเหตุนั้นค่ะ เกลียด
ทำไมล่ะ
เกลียดร้องเพลงเก่งมากร้องเพลงเก่งมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะรำคาญ
เอ้ยจริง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 ร้องดีมากแล้วก็รู้สึกเป็นบุญที่วันนั้นพินไป
แต่ฉัน
แล้วได้ร้องเพลงคู่กันบนเวทีเพราะว่าไม่รู้ว่าจะบนเวทีจะได้ร้องด้วยกันอีกเมื่อไหร่คุณถึงทำหน้าตกใจขนาดนั้นเอาพูดจริงพูดจริง เพราะว่า
ฉันไม่เคยเห็นหมดแกฉันไม่เคยเห็นหมดแกซึ้งล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบมันแบบคนละค่ายจริงๆอ่ะแล้วแบบ
ไม่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีค่ายเพราะตอนนั้นกูยังไม่ได้เข้าเดอะสตาร์
ไม่ตอนนั้นไงแต่หมายถึงว่าณวันนี้ถ้าคนที่อยากดูแบบเป็นรู้สึกเป็น moment ที่แบบเฮ้ยเราได้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันอ่ะก่อนที่แกจะไปอ่ะอ๋อเฮ้ยเหรอ ไม่จริงคือมันเป็นรู้สึกดีๆนะกลับไปดูแล้วแบบขำอ่ะ
เออ
ร้องไปแบบ
ฉันเห็นแล้วฉันก็รู้สึกฉันตลกจริงฉันตลกตัวเอง
มันดีคือมันแบบดีจริงๆเพราะว่าเอาอย่างที่บอกครับไม่รู้ว่ามีโอกาสเมื่อไหร่อย่างเงี้ยก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะเอาที่สบายใจจาก โอ้เพลงตัวเอง
เอาที่สบายใจนะคะ จากเอมและน้ำนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ติดตามกันเยอะๆ ฉันช่วย ติดตามกันเยอะๆ เพราะฉันก็จะติดตามเหมือนกันไหน ขายของซิ ขายของซิแกฟังตั้งแต่ก่อนเข้าบ้าน
เออใช่ ใช่แกฟังก่อนตั้งนานมากเออ
ใช่ มีคนได้ฟังก่อนเข้าบ้าน แล้วพอออกมาบ้าน ยังไม่ออกคืออะไร
เฮ้ยโคตรจี้ใจดำอ่ะ